คุณเคยเป็นนางเอกแบบโห
เออ
เป็นบางระจันบางเป็นอะไรไม่รู้ทุกวันนี้
กูไม่ได้เล่นกูแทงด้วยปากกา
เอ้าเหรอ
เล่นอะไรสวนเอง
แมนอะไรเงี้ยทีมงานคิดครีเอทีฟอะไรมาวะเนี่ย
มึงอย่าโทษมินพ่อมึงเนี่ย เล่นนเรศวรอย่างเดียว
นเรศวร สุริโยไทยก็ไม่อยู่ด้วยเอ้านึกว่าอยู่สักซีน
ไม่อยู่ โหอีสัตว์นเรศวรกูเล่นสิบปีแล้วพอเหอะ สิบปีนี่แบบว่า
เออ
ทศวรรษหนึ่งอะ
โห ยิ่งใหญ่นะเป็นทั้งหน้าเป็นอะไรทุกวันนี้บทบาทล่าสุดในหนัง
ยิ่งใหญ่มาก กะหรี่
ดีไม่ต้องพูดออกมาด้วยตัวเอง
Rise Rise
Rise
เป็นช่วง Rise Rise
Rise Rise รี reset ใหม่ชีวิต reset ใหม่เออ
ไม่ไม่เราเรา เราเราเราถือว่าเราถือว่ามันรุ่งโรจน์คือตอนเล่นนเรศวรเนี่ย
อืม
เราเบื่อมากเราเบื่อจะรบกับพม่าเรา เราเบื่อมากจริงๆมันเหนื่อยมากเฉพาะรบอย่างเดียวนะรบอย่างเดียวกูไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอะคือสองปี
มันเหนื่อยมากเออ โอ้ฉากลบสองปี
เอาวะเนี่ยคนเนี้ยคนสุดท้ายของค่ายนี่แหละ ตายซะ
โอ้วันนั้นหลับสบายเลยวันนั้นหลับสบายเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ย จบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้กูได้ growth hormone อืม
วันรุ่งขึ้นตื่นมาค่ายแม่งงอกออกไปอีก
อืม เอาล่ะวันนี้
ไม่มีศัตรูมาเพิ่มอีกแบบพอแล้วไหม
โอ้โห คนเยอะมาก
อะไรเงี้ย
นานนะเล่นเป็นนักรบเนี่ยประมาณ
ทั้งหมดอะค่ะทั้งหมดเลยเนี่ยคือสิบปีกว่าๆเพราะว่าเราถ่ายเราซ้อมอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
อืม เออ
ยังไม่มีใครรู้เลยว่าจะต้องเล่นอะไรมีเรารู้อยู่คนเดียวซึ่งเป็นบทที่ไม่มีในพงศาวดารกูรู้ทำไมก็ไม่รู้ไม่มีประโยชน์เหี้ยเลย
เออ เออ
ซ้อมอย่างเดียวเนี่ยแปดเดือนไปวิ่งไปหัดขี่ม้า
เออ
ซ้อมดาบไปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยอยู่แปดเดือนวันหนึ่งท่านก็มาแจ้งข่าวดีท่านมุ้ย
เออแปดเดือน ว่า
ของมึงเนี่ยอยู่ภาคสอง
เดี๋ยวนะที่ซ้อมมาตั้งนานก็คือไม่ได้อยู่ภาคแรกอยู่ภาคสอง
ไม่อยู่ภาคแรก แล้วก็มีทีมของนาคปรกเนี่ยติดต่อเข้ามา
ครับ
พอดีมีโปรเจกต์แต่ก็บทมันไม่เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
เล่นไหมเล่น เล่น เป็นหมาก็เล่นตอนเนี้ยเล่น เอากูไปเล่นที
มันเอียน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 
เออมาเอากูออกไป
ต้องแบบเหมือนคนเคี้ยวหมากเลยตลอดเวลาแล้วก็ถือดาบนักรบเออ
เออแบบเล่น แต่ว่าเป็นกะหรี่
โอ้โห
กะหรี่เหี้ยด้วย
โห
เล่น
นัก แล้วอย่างอย่างเป็นกะหรี่นี่ต้องซ้อมนานไหมแปดเดือน
method ใส่ method ใส่ method
กูไม่อยากถามคำถามนี้เลย
เดี๋ยวแต่มึงพูดออกมาแล้ว
Katanyu Tonight.